เพื่อดำเนินการ
มาต่อกันอีกคันหนึ่งนะครับกับ SUZUKI คาริเบียนคันนี้นะครับ คันนี้นะครับรถลูกค้าวิ่งมาจากกรุงเทพเนาะดูสิ ไปกรุงเทพนะครับ ลูกค้าแจ้งว่าขับมาจากกรุงเทพปกตินะครับแต่พอมาถึงเชียงใหม่มีอาการความร้อนขึ้นนะครับพอดีขึ้นดอยอินทนนท์มาแล้วมีการความร้อนขึ้นนะครับน้ำเดือดเนาะ คันนี้นะครับผมได้จัดการแก้ไขให้เรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้นะครับลูกค้าขับมาจากกรุงเทพยอมใจมากเลยคาริเบียน <laughs> เครื่องเดิมเกียร์เดิมเฟืองเดิมยางเดิมนะครับเนี่ย ขับจากกรุงเทพนะครับ <laughs> โอ้โห เก่งมากนะครับพอดี <laughs> ทั้งดีดทั้งเด้งทั้งแข็งนะครับลูกค้าเก่งมากนะครับวันนี้ต้องขอชื่นชมนะครับผมจะพามาดูของเสียกันหน่อยนะครับ อย่างแรกนะครับ วาล์วน้ำนะครับ เขาใส่82องศามานะครับ
และจากประชาสัมพันธ์ข่าวสารผ่านเสียง
ผมได้ทำการแก้ไขนะครับเอาของ 76.5 ตรงรุ่นใส่ให้นะครับเป็นของ ที่ทำมาแก้ไขเนาะ82เนี่ยมันสูงเกินไปนะครับรถบ้านเรายิ่งคาริเบียนเอาไม่ค่อยอยู่ครับเห็นคันไหนคันนั้นอะหลายๆคันละแรกๆก็อยู่ครับหลังๆมาน้ำเดือดทุกคันเลยนะครับวาล์วน้ำมันเปิดช้านะครับเนาะ คันนี้นะครับที่เปลี่ยนไปอย่างแรกคือวาล์วน้ำนะครับอย่างที่สองครับหม้อน้ำอลูมิเนียม1ใบนะครับของเก่าเป็นหม้อน้ำทองแดง2ช่องสภาพเก่ามากนะครับเลยเสนอลูกค้าเปลี่ยนเป็นอลูมิเนียมแทนนะครับเนาะตอนนี้ก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มีเปลี่ยนท่อน้ำบนนะครับมีเปลี่ยนท่อน้ำบน1อันนะครับ ท่อน้ำบนเนี่ย เราใส่ปลอกรัดมันก็อยู่แล้วนะครับเนี่ย มันไม่จำเป็นต้องทากาวนะ <laughs> ทากาวเวลาเรามาถอดอ่ะมันเป็นปัญหานะครับเวลาเรางัดปุ๊บท่อยางมันจะยืดพอใส่เข้าไปแล้วมันจะหลวมนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เปลี่ยนท่อยางบนไป1อันนะครับนี่นะครับ ใส่ปลอกรัด2ตัวเอานะครับผมสไตล์ผมจะใส่ปลอกรัด2ตัวนะครับถ้ามันกันไว้ก่อนถ้าเกิดว่ากลัวว่ามันจะหลุดนะครับ อย่างต่อมานะครับกระป๋องพักน้ำนะครับ คาริเบียนเนี่ย จะอยู่ตรงนี้ วันดีคืนดีมันก็ถูสายพานบ้างวันดีคืนดีมันก็ร่วงไปข้างล่างหายบ้างนะครับผมจะจัดการย้ายให้ลูกค้าเลยนะครับ ย้ายมาอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ ทำขายึดแบบง่ายๆครับไม่ต้องใช้อะไรเยอะนะครับแล้วก็ใช้งานได้ด้วยนะครับไว้ตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับ ปกติถ้ารถผมเองนะผมจะขวดน้ำอันนึงยัดไว้ตรงเนี้ย นะครับง่ายดีวางไว้เลยนะครับตรงนี้ก็จะโล่งเลยไม่ต้องทำอะไรนะครับ ถ้าไว้ตรงเนี้ยเดี๋ยวก็หลุดเดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็รั่วนะครับเรื่องปกติของมันเลยเนาะ อย่างต่อมานะครับน้ำยาหม้อน้ำ Honda นะครับ แท้เบิกศูนย์เลยนะครับ แท้เบิกศูนย์เลยนะครับของ Honda เนาะ ใช้ประมาณ 5-6 ลิตรนะครับนี่ก็จัดการใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยกล่องยังอยู่นั่นเลยเช้านี้โยมาลังหนึ่งนะครับ ปกติอะ ที่สีแดงผมจะใส่แค่ตระกูลโตโยนะครับวีโก้วีออสออติที่เป็นสีแดงเนาะส่วนยี่ห้ออื่นผมจะใช้สีฟ้าของ Honda นะครับ สีฟ้าสีเขียวเนี่ยเราสามารถใส่แทนกันได้เลยนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะยี่ห้อของ Honda เนี่ยหรือว่าคัตตอนเนี่ยที่เป็นสีฟ้าเนี่ยสารตั้งต้นมาอันเดียวกันนะครับเนื้อน้ำจะเป็นน้ำมันลื่นๆเหมือนกันเลยนะครับ Honda คัตตอนเนี่ยก็ใช้งานได้ดีนะครับ คันนี้ก็หลักๆมีแค่นี้นะครับเดี๋ยวลูกค้าบอกว่าเปลี่ยนแบตเตอรี่อีกลูกนึงเนาะ ลูกค้าต้องการแบตลูกใหญ่ขึ้นนะครับ MFX 90R นะครับเพื่อต้องการให้ใช้วินหนักๆได้นะครับเพราะลูกค้าติดวินมาตัวหนึ่งนะครับ วันอังคารนี้ลูกค้าก็จะเข้าป่านะครับก็เลยสั่งเช็ครถด้วยนะครับเนาะอันนี้ก็ ใส่วินมาเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับคันนี้ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวผมแจ้งเจ้าของรถให้รับทราบต่อไปครับผม
จึงขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำ